หมอที่ออกมาเฟซ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางคณะอนุกรรมการองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนด้านบริการสุขภาพนะคะเราจะมาแถลงข่าวในกรณีที่มี ข่าวเรื่องของมีผู้หญิงที่โดนสามีสาดน้ำกรดใส่ในขณะที่นอนหลับอยู่นะคะแล้วก็ไปเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นจนกระทั่งเธอต้องเสียชีวิตไปซึ่งก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่ได้รับรู้รับทราบข่าวนี้เป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ แต่ละฝ่ายก็ออกมาแถลงข้อเท็จจริงซึ่งก็ ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะคะทุกฝ่ายก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรับผิดชอบแต่อย่างไรก็ตามนะคะทราบว่าตอนนี้ก็มีคุณอัจฉริยะที่พยายามจะช่วยเคสนี้อยู่แต่ว่าในฐานะของคณะอนุกรรมการองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนด้านบริการสุขภาพเองเราก็มีประเด็นที่คิดว่าอยากจะ แถลงนะคะเพื่อที่จะให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดความเป็นธรรมกับผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้วก็ครอบครัวนะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้ทางคุณสารีอองสมหวังแล้วก็ ทางคุณบุญยืนสิริธรรมแล้วก็อนุกรรมการท่านต่างๆที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะได้ร่วมกันแถลงเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ชมทาง Facebook Live นะคะได้รับทราบในประเด็นที่เรามีข้อสังเกตแล้วก็ประเด็นที่เราคิดว่าอยากจะให้มีการพัฒนาในเชิงนโยบายและระบบค่ะเชิญคุณสารีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณสุภัทรานะคะ ก็เรียนขออนุญาตพูดในฐานะที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเราได้รับเรื่องร้องเรียนนะฮะเรียนคิดว่ากรณีนี้สะท้อน ข้อจำกัดของการตีความ ของกรณีการเข้ารับบริการในกรณีฉุกเฉินเนี่ยชัดเจน นะคะแล้วก็เราฟัง2วันเนี่ยโรงพยาบาลก็พูดไม่ตรงกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเชื่อว่ากรณีนี้ เข้าข่ายฉุกเฉินซึ่งในฐานะผู้ประกันตนเนื่องจากว่าคนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยเป็นผู้ประกันตนและจริงๆ72ชั่วโมงของผู้ประกันตนเนี่ยก็เหมือนกับสิทธิอื่นๆนะฮะเราไปใช้สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ เพียงแต่โรงพยาบาลนั้นเนี่ย เดิมเนี่ยนะฮะประกันสังคมเนี่ยคุณก็แจ้งไปที่โรงพยาบาลคู่สัญญาเท่านั้นเองนะคะแล้วทุกอย่างก็จบแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยถ้าฟังจากญาติเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่าให้คนไข้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเองโอเคอาจจะให้เงินไป40บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนคิดว่ากรณีนี้ ก็ เป็นประเด็นที่ การตีความว่าฉุกเฉินเนี่ยเราจะดูเฉพาะคนไข้สามารถที่จะเดินได้เนี่ยไม่ได้นะคะเพราะว่าควรที่จะได้มีการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น หรือ มีการสอบถามข้อมูลที่ชัดเจนซึ่งเราไม่เห็นนะฮะว่ามีการทำในเรื่องเหล่านี้อย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยและเรียนคิดว่าเป็นปัญหาของโรงพยาบาลเอกชนจำนวนมากที่มักจะตีความว่าไม่ฉุกเฉินเพื่อที่จะเรียกเก็บเงินนะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของข้อร้องเรียนเลยนะคะว่าเมื่อเพราะถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินเนี่ยคุณเรียกเก็บเงินไม่ได้และต้องดูแล 72 ชั่วโมงเพราะนั้นก็จะบอกว่าไม่ฉุกเฉินไว้ก่อนซึ่ง ถ้าคนไข้ที่รู้สิทธิตัวเองดีเนี่ยก็จะดำเนินการแต่ก็ต้องถือว่ากรณีนี้เนี่ยคุณแม่ไปกับลูกซึ่งอายุ 12 เท่านั้นนะฮะนอกเหนือจากว่าไม่ได้รับการคุ้มครองในกรณีการรับบริการฉุกเฉินแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่า เรียกว่าการกระจายข้อมูล ความเข้าใจของประชาชนในเรื่องของการเข้าถึงบริการการรับบริการของประชาชนเนี่ยยังเป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้น ฉันเองเนี่ยก็ อยากให้ประเด็นนี้มีความชัดเจนประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะซึ่ง พูดกันเยอะก็คือว่า ดูเหมือนต้องโทรศัพท์ไปสอบถามนะคะซึ่งโรงพยาบาลขนาด109เตียงเนี่ยคิดว่า อย่างน้อยต้องมีแพทย์ประจำนะคะซึ่ง ประเด็นนี้เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะดูแลคนไข้ในกรณีฉุกเฉินเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้โรงพยาบาลเนี่ยตอบคำถามในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเน้นเองก็สนับสนุนคุณอัจฉริยะนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าการตรวจสอบหรือการกำกับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยทำได้อย่างจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้เนี่ยก็อยากเห็นว่ามีการตรวจสอบแล้วก็การกำกับอย่างเข้มงวดแล้วก็ทุกกรณีในกรณีที่มีการเสียชีวิตแบบกรณีนี้นะคะซึ่ง ก็อยากเรียนว่ากรณีเรื่องฉุกเฉินเนี่ยจริงๆก็เป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคนไข้และก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับการหมดเนื้อหมดตัวของคนไข้ด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่ถูกตีความว่าไม่ฉุกเฉินนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอน การที่คุณบอกว่าไม่ฉุกเฉินและเรียกเก็บเงินเนี่ย ถ้าเลี้ยงเป็นลูกซึ่งไม่มีเงินเลยเนี่ยนะฮะโรงพยาบาลต้องให้เงินไปเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ จะต้องไปอีกที่หนึ่งแน่นอนแต่ขณะที่ การตรวจเบื้องต้นการรักษาพยาบาลเบื้องต้นการเรียกว่าวินิจฉัยให้ชัดเจนเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่โรงพยาบาลควรจะต้องทำซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามนะฮะว่าทำไมไม่มีการดำเนินการใดๆเลยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะยังไม่มีคนพูดเยอะนะฮะก็คือรายนี้เนี่ยเท่าที่ข้อมูลปรากฏนะฮะว่าเขานอนขณะที่ถูกราดน้ำกรด ซึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้นะฮะว่า อาจจะมีการไหลเข้าจมูกเข้าทางเดินอาหารทางเดินหายใจซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้เกิดการบวมแล้วก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ ในระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น แต่ขณะที่ เดนก็คิดว่าโรงพยาบาล ก็ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องไฟไหม้นะฮะจริงๆไฟไหม้กับน้ำกรดเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้น ความจริงเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องถูกทำให้ปรากฏโดย คนที่เป็นกลางและ เชื่อถือได้แล้วก็อยากจะแจ้งสิทธิ์ไปถึงผู้บริโภคด้วยนะฮะว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้กันตนเนี่ยก็ถือว่าได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้น มาตรา
63 วงเล็บ 7
63 วงเล็บ 7 ของพรบประกันสังคมเนี่ยในกรณีเสียชีวิตเนี่ย สามารถได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น 400,000 บาทนะฮะซึ่งอย่างน้อย ก็น่าจะเป็นเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกในการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเองก็ขออนุญาตเรียนสั้นๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสารีนะคะเชิญคุณบุญยืนค่ะ
ค่ะดิฉันก็เห็นคล้ายๆกันนะฮะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเราก็ดูตามข่าวแล้วก็ดูทั้งสองฝ่ายส่วนหนึ่งที่ฉันดูข่าวจากการแถลงของโรงพยาบาลอันนี้ก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะที่บอกว่าคนไข้ไม่ฉุกเฉินถูกไหมฮะดูแลตัวเองได้นี่ขนาดคนไข้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ไกลกันมากถ้าจนต้องทำให้เสียชีวิตเนี่ยเขายังต้องไปตายกลางทางอาการอย่างนี้เนี่ย ยังยืนยันว่าไม่ฉุกเฉินดิฉันก็ไม่ทราบว่าถ้าฉุกเฉินจริงๆมันจะขนาดไหน และอีกเรื่องที่บอกว่าคนไข้ขอไปรักษาที่อื่นแทนดิฉันเอาตัวดิฉันไปใส่คนไข้เลยนะ ถ้าดิฉันไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยแท็กซี่เองก็ประเมินแล้วว่าไปต่อไม่ไหวแน่ตรงนี้โรงพยาบาลใกล้ที่สุดอันนี้เป็นสิทธิ์ฉุกเฉินเป็นนโยบายของรัฐบาลเลยรัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอดิฉันเข้าไปถึงดิฉันป่วยแล้วไปกับลูกที่อายุ12 ขวบถ้าดิฉันยังพอมีสติอยู่บ้าง ดิฉันคิดว่าถ้าไม่มีคนมาพูดเรื่องค่าใช้จ่ายดิฉันเจ็บปวดขนาดนั้นดิฉันรักษาที่โรงพยาบาลพระราม 2แน่แต่ถ้ามีคนมาบอกว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายขนาดไหนถ้าดิฉันเป็นแม่คนเนี่ยดิฉันถึงตายดิฉันก็ต้องไปที่อื่นเพื่อไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกดิฉันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะถามไปฝากไปถึงสังคมแล้วก็หน่วยที่กำกับดูแลด้วยว่าด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายหรือเปล่าที่ผลักดันให้เขาต้องกระเสือกกระสนเอาชีวิตไปตายเอาดาบหน้าเพื่อที่จะหนีค่าใช้จ่ายที่มันมหาศาลต่อหน้าต่อตาเขาอันนี้ใช่หรือเปล่าและกรณีการวินิจฉัยฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินเนี่ยคนตายไปแล้วลุกขึ้นมาเถียงไม่ได้ตอนนี้เหลือแต่ลูกเขาที่อยู่ในเหตุการณ์คือเด็ก12ขวบเด็ก12ขวบไม่ใช่คู่กรณีที่จะมาชกและจะมาเถียงทางวิชาการกับคนที่มีวิชาชีพได้ดิฉันคิดว่าอย่างนี้นะฮะแต่สังคมดิฉันเชื่อว่าสังคมเชื่อเด็ก คือจริงๆแล้วถ้า ยังยืนยันว่าไม่ฉุกเฉินแต่ว่าไปตายกลางทางเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสังคมก็ต้องตั้งคำถามดิฉันคิดว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเมื่อมันเป็นสิทธิ์ฉุกเฉินสามารถเข้าไปรักษาพยาบาลโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดได้
72 ชั่วโมง
72 ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะประเมินอาการอีกทีหนึ่งว่าถ้าอาการย้ายไปที่อื่นได้ตามสิทธิ์เข้าไปถ้ายังไปไม่ได้ก็ต้องรักษาจนกว่าภาวะในการที่จะเอาชีวิตรอดของเขาที่จะรอดชีวิตของเขาเนี่ยกลับมาเขาถึงจะย้าย ไปตามสิทธิ์ได้ต้องบอกนะคะว่าถ้าไปโรงพยาบาลตามถ้าเรามีสิทธิ์ฉุกเฉินญาติท่านใดที่มีสิทธิ์ฉุกเฉินถึงโรงพยาบาลจะมาอ้างค่าใช้จ่ายยังไงขอให้ยืนยันใช้สิทธิ์ฉุกเฉินนะโรงพยาบาลที่ท่านไปถึงโรงพยาบาลแรกเพื่อรักษาชีวิตคนป่วยไม่ใช่บอกให้เขาเอาค่าใช้จ่ายมาขู่แล้วหนีไปตายอย่างเงี้ยฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ฉันคิดว่าเรื่องของการตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบนี่เรื่องสำคัญฉันคิดว่าเรื่องนี้ต้องจริงจังมากๆเลยนะฮะต้องทำให้เห็นว่าโรงพยาบาลถ้าทำแบบนี้ทำให้คนเสียชีวิตปฏิเสธการรักษาพยาบาลถึงแม้จะออกมาพูดว่าไม่ปฏิเสธก็ตามเนี่ยฉันคิดว่ามันต้องมีการ ใช้บทกำหนดโทษที่จริงจังอาจจะเห็นด้วยกับคุณอัจฉริยะนะคะแต่ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องพรรคพวกกันช่วยกันมันไม่ใช่นี่เรื่องของชีวิตคนหนึ่งชีวิตเรื่องนี้ต้องจริงจังฉันคิดว่ากฎระเบียบไอเนี่ย กฎระเบียบหรือช่องว่างต่างๆเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องอุดช่องโหว่มันให้ได้นะฮะตรงนี้ต้องอุดช่องโหว่ให้ได้ไม่ใช่ช่วยกันไป ฉันคิดว่าระเบียบเนี่ยเขียนมาดีแต่ถ้ามีคนแตกแถวต้องจัดการให้เหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อป้องกันเหตุการณ์อย่างนี้อีกแต่ดิฉันไม่ได้เป็นหมอดิฉันเชื่อว่าต้องฉุกเฉินแน่ๆเลยเคสเนี้ยถ้าไม่ฉุกเฉิน มันจะตายเหรออยู่ดีๆเขาคงไม่ไปกัดลิ้นตายกลางทางแน่ๆในนี้ดิฉันเชื่อเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณบุญยืนมากค่ะเชิญอาจารย์คุณวีนามีอะไรไหมคะ อาจารย์ยุพดีเชิญค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอันนี้ก็คงเป็นประเด็นความสนใจในเชิงสะเทือนใจเนาะว่าคนไข้ซึ่ง มีความรุนแรงคือถ้าบอกว่าน้ำกรดเนี่ยทุกคนก็คงต้องรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำแต่ทีนี้ประเด็นคือเสียงไมค์ไม่มี นะคะประเด็นนี้ก็คือว่ากรณีเมื่อเข้าสู่โรงสถานพยาบาลใดก็ตามนะคะโดยกฎหมายของพระราชบัญญัติสถานพยาบาลเนี่ยนะในมาตรา 36 เนี่ยบอกไว้ชัดเจนว่าสถานพยาบาลนั้นๆมีหน้าที่ต้องดูแลคนไข้จนพ้นขีดอันตรายนะคะจึงจะส่งต่อให้กับหน่วยบริการอื่นได้ซึ่งกรณีเช่นนี้เนี่ย จากการที่ทางโรงพยาบาลแถลงข่าวว่า เขาเรียกว่า อาการโดยทั่วไปปกติดีแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าเมื่อเดินทางอยู่ระหว่างการเดินทางซึ่งเข้าใจว่าโรงพยาบาล ที่1กับที่2ที่จะไปส่งต่อเนี่ยน่าจะไม่ไกลกันนักแต่ว่าคนไข้ถึงแก่ชีวิตเนี่ยแสดงว่าวันตอนที่ออกจากหน่วยบริการที่เป็นพระราม 2เนี่ยอาการก็น่าจะมีความรุนแรงพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คงต้องเป็นเรื่องของการต้องไปดูข้อเท็จจริงแต่เมื่อเกิดกรณีถ้าเกิด ทางโรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรา 36 เนี่ยก็คือยังไม่ได้ พ้นขีดวิกฤตแต่มีการ ผลักดันหรือส่งต่อผู้ป่วยไปที่อื่นเนี่ยจนเกิดปัญหาถึงแก่ชีวิตเนี่ย ในกฎหมายเองก็พูดไว้ชัดนะคะว่ามีบทลงโทษที่หลายคนเสนอนะคะว่าอันที่หนึ่งคือมีเรื่องของการปิดชั่วคราวไหมนะคะในกฎหมายก็บอกว่าถ้าไม่สามารถให้บริการตามกฎหมายกำหนดเนี่ยนะคะ ทางผู้บังคับใช้กฎหมายก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็มีอำนาจในการสั่งปิดชั่วคราวจนแล้วก็ปรับปรุงซึ่งอันเนี้ยข้อสังเกตที่เราตั้งข้อสังเกตคือว่าในส่วนของการให้บริการวันนั้นเนี่ย แพทย์ผู้ให้บริการเนี่ยไม่ได้มาปรากฏตัวณจุดที่ให้บริการผู้ป่วยนะคะเป็นการ ปรึกษาทางโทรศัพท์อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่คุณสารีตั้งข้อสังเกตว่า จริงๆแล้วหน่วยบริการเนี่ยสถานพยาบาลเนี่ยมีผู้ให้บริการจริงตามที่ได้ขอขึ้นทะเบียนไว้ขออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขไว้หรือไม่คือถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะเข้าข่ายว่าไม่สามารถให้บริการได้ก็มีทั้งโทษปกครองคือการปิดสถานพยาบาลชั่วคราวจนกว่าจะดีขึ้นหรือมีโทษทั้งอาญานะคะมีโทษอาญาคือไม่ ปรับนะคะทั้งปรับเรียกจำคุกไม่เกิน2ปีนะปรับไม่เกิน 40,000 บาทอันนี้ก็จะเป็นโทษซึ่งจริงๆถ้าเป็นฝั่งผู้ป่วยเนี่ยคงไม่อยากจะให้มีใครโดนปรับแต่อยากจะให้หน่วยบริการทุกหน่วยเนี่ยให้บริการคนไข้ นะคะรักษาชีวิตคนไข้ให้เหมือนกับชีวิตญาติพี่น้องของท่านเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ ถึงที่สุดแล้ว หน่วยบริการถ้าสามารถดูแลได้ก็ขอความกรุณาให้ดูแลคนไข้แต่กรณีหน่วยบริการซึ่งไม่สามารถให้บริการได้ตามวัตถุประสงค์โดยมีเจตนารมณ์ที่มีเจตนาอื่นนะคะอย่างเช่นหลายคนพูดว่าเป็นเพราะเรื่องเงินทองหรือเปล่าอย่างนั้นก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องดำเนินการ นะคะลงโทษตามความฐานความผิดนั้นๆนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณวีนามีอะไรไหมคะ
ก็ฝากสั้นๆนะคะ คิดว่าเคสนี้ไม่น่าจะเป็นเคสแรกที่รุนแรงเนาะ มันจะมีอีกหลายเคสนะคะที่เกิดขึ้น ยังไงก็ตามเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ก็อยากให้ละเอียดอ่อนกับเรื่องนี้ เพราะมันหมายถึงระบบมาตรฐานในการกำกับควบคุมนะคะ คุณภาพต่อไป ก็อยากให้ไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่บทเรียน แต่อยากให้มันเป็นนโยบายที่ปฏิบัติได้จริง แล้วก็มีการช่วยเหลือ มีการ วางมาตรการที่เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยก็ไม่อยากให้เอาเงื่อนไขของเรื่องเงิน เรื่องระเบียบเรื่องอะไรมาเกี่ยวนะคะ แต่ชีวิตก็คือชีวิตหนึ่งที่มีคุณค่า แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพสาธารณสุข หรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ในส่วนไหนก็ตาม คิดว่าเรื่องนี้เนี่ย จำเป็นที่จะต้อง ดูแลกันจริงๆค่ะ
ครับคืออยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคือถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ยินเรื่องพวกนี้เนี่ยจะคิดว่าเรื่องนี้หรือว่าที่เรามาแถลงกันเป็นกรณีตัวอย่างแต่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่กรณีตัวอย่างเลยนะพวกเราเป็นอนุด้านสุขภาพเนี่ยประชุมกันมาเนี่ยมีเรื่องพวกนี้เยอะมากมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเยอะมากเรื่องเหล่านี้หมายความว่าเข้าไปที่สถานพยาบาลแล้วสถานพยาบาลเนี่ยปฏิเสธการรักษาจริงๆตามสิทธิ์เนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถเข้าได้เลยในกรณีที่ฉุกเฉินแต่ว่าประเด็นเนี่ยก็คือว่าสถานพยาบาลอาจจะตีความว่าไม่ฉุกเฉินแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือเกิดขึ้นเยอะมากพอเป็นอย่างเงี้ยผู้รับบริการเนี่ยจะเกิดวิกฤต2อย่างนะครับอันที่1ก็คือว่าพอไม่ฉุกเฉินแล้วต้องเข้ารับบริการเนี่ยมันจะเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นและยิ่งถ้าเป็นเอกชนเนี่ยมันจะแพงมากเราเคยเจอ1วัน 200,000 5วัน1ล้านอะไรแบบนี้งั้นแปลว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย มีหนี้มีสินแล้วต้องเซ็นรับสภาพหนี้ บางรายเราเจอว่านอนไปแล้วเสียชีวิตเนี่ยญาติยังมาเคลียร์ให้ไม่ได้เนี่ยเขาไม่ให้เอาศพออกจากโรงพยาบาลอันนี้เนี่ยในเชิงมนุษยธรรมนี่มันถือว่ามันใช้ไม่ได้เลยนะครับกับอันที่สองเนี่ยปฏิเสธออกไปแบบนี้จนทำให้เสียชีวิตนี่ก็เจอเยอะมากงั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เราเรียกร้องนี่คือว่าคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องเมื่อสักครู่นี้หลายท่านพูดเรื่องพรบสถานพยาบาลผมคิดว่าอยากจะให้ใช้กรณีนี้แล้วหยิบจับกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดำเนินการในขั้นเด็ดขาดนะครับถ้าจะต้องปรับก็ปรับถ้าจะต้องระงับการให้บริการก็ขอให้ระงับเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างกับอีกอันนึงที่ถ้ามันยังทำให้สถานพยาบาลเนี่ยยังดำเนินการตามไม่ได้เนี่ยก็คือนิยามเรื่องฉุกเฉินเนี่ยใครจะตีความบ้างเนี่ยผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้องรีบคุยกันในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสปช.ระบบหลักประกันระบบประกันสังคมอะไรเงี้ยแล้วทำให้ลงตัวหมายความว่าง่ายแล้วให้ผู้รับบริการเนี่ย สามารถที่จะประเมินร่วมได้ด้วยเขาจะได้รู้ว่าเขาฉุกเฉินหรือไม่หรือเข้าไปได้หรือไม่แต่ว่าตอนนี้ที่ผมอยากเน้นก็คือเรื่องการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับหน่วยบริการเหล่านี้นะครับ
พี่โตมีอะไรไหมคะไม่มีใช่ไหมคะคุณสารีมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรฮะคุณสุภัทราว่าไปเลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะฉันคิดว่าประเด็นที่แต่ละท่านได้เสนอมานะคะโดยสรุปนะคะที่พวกเรามีข้อเสนอแล้วก็รวมทั้งตั้งข้อสังเกตไว้ว่าณตอนนี้เนี่ยแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ออกมาพูดข้อเท็จจริงที่มันไม่ตรงกันนะคะแล้วก็เราคิดว่าต้องทำความจริงให้มันปรากฏให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดก็คือว่าจะต้องมีคณะกรรมการที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้โดยคนที่มีความเป็นกลางนะคะแล้วก็ต้องทำอย่างรวดเร็วด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ตายหรือคนที่เกี่ยวข้องนะคะนี่คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าตอนนี้ในเชิงของระบบเนี่ยจริงๆเรามีการประกาศนโยบายเรื่องของการใช้สิทธิ์ฉุกเฉินของทุกกองทุนนะคะซึ่งไม่ต้องจ่ายเงิน ล่วงหน้านะคะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยพบว่ามันยังมีปัญหาอยู่มากโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการตีความว่าฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันระหว่างทางฝ่ายของคนไข้กับทางฝ่ายของผู้ให้บริการอยู่เสมอเพราะเรื่องนี้เนี่ยจะต้องทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมนะคะแล้วก็อาจจะต้องทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีส่วนร่วมในการที่จะ ตีความคำว่าฉุกเฉินนะคะเพราะว่ามันคงจะใช้มุมใดมุมหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยไม่ได้นะคะ ประเด็นที่3ก็คือว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สิทธิ์นะคะของตัวเองในการที่จะใช้สิทธิ์ฉุกเฉินแล้วก็ต้องไม่มีความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายซึ่งเนี้ยอยากจะเพิ่มเติมในประเด็นนี้ก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยสิ่งที่เป็นความกังวลมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะว่าถ้าเราเข้าไปรับการรักษาโดยเฉพาะในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเราจะถูกเรียกเก็บเงินสักเท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่าจะต้องกลับมาพิจารณาอย่างจริงจังในเรื่องของการมีมาตรการที่จะควบคุมกำกับราคาค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนนะคะเพื่อคลายความวิตกกังวลว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยฉุกเฉินเพราะเรียนคิดว่าถ้าปกติเนี่ยไม่ได้ฉุกเฉินเนี่ยเลือกได้ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยคนก็ไม่เลือกที่จะไปโรงพยาบาลเอกชนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินบางทีมันเลือกไม่ได้เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างเนี่ยเราก็ยังกังวลว่าเราจะไปเจออะไรอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันข้อมูลที่มีการให้มาของฝ่าย เด็กที่เป็นลูกของผู้ป่วยที่ไปด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเองนะคะก่อนที่จะออกมามีหมอแถลงเนี่ยก็บอกว่ามีการแจ้งผู้ป่วยว่าถ้าเขาจะเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในที่นี่เขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งนั่นแปลว่า ถูกแจ้งแล้วหรอว่าคุณต้องจ่ายตังค์ซึ่งความกังวลของคนไข้จึงบอกว่าถ้างั้นก็ขอไปใช้สิทธิ์ตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของตัวเองซึ่งนี่น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจไม่รักษาที่นั่นแล้วก็ นั่งรถแท็กซี่ต่อไปอีกที่แล้วก็ไปเสียชีวิตระหว่างกลางทางยังคิดว่าการมีมาตรการที่ต้องกำกับควบคุมราคาค่ารักษาพยาบาลจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนและสำคัญจำเป็นซึ่งเรื่องนี้ทางคณะกรรมการชุดเราเนี่ยก็ได้เคยเสนอไปแล้วนะคะว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของ คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นประธานแล้วก็มีกรมการค้าภายในเนี่ยทำหน้าที่เป็นเลขาอยู่ควรจะต้องเร่งพิจารณาเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ให้เขาติดราคานะคะแต่ไม่ใช่การที่จะติดราคาตามใจชอบว่าเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าจะต้องคิดให้มันมีความเป็นธรรมเหมาะสมที่จะเข้าถึงได้จริงๆนะคะอันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่พวกเราตั้งข้อสังเกตแล้วก็เสนอไว้ไม่ทราบท่านใดจะมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้
มีคำถามจากคุณผู้ชมทาง Facebook Live ไหมครับ มีไหมฮะ มีคำถามจากสื่อมวลชน2คำถามนะฮะ
ค่ะ
บอกว่า1ช่องโหว่ของระบบแบบนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร ช่องโหว่ก็คือแน่นอนเราก็อาจจะพูดไปเยอะแล้วนะฮะว่าช่องโหว่ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยซึ่งการตีความว่าฉุกเฉินไม่ฉุกเฉิน ขณะนี้ต้องบอกว่า ระบบบัตรทองเนี่ยรองรับเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะฉุกเฉินสีแดงสีเหลืองสีเขียว นะคะแล้วแต่ว่าถ้าสีแดงเนี่ย ขณะนี้รองรับค่ารักษาพยาบาลทั้ง3กองทุนคือบัตรทองข้าราชการแล้วก็ประกันสังคมกรณีนี้ก็คือประกันสังคมนะคะซึ่งจริงๆประกันสังคมเดิมเราก็มีสิทธิ์ฉุกเฉินใช้ที่ไหนก็ได้อยู่แล้วแล้วก็ให้โรงพยาบาลเนี่ยแจ้งนะคะแจ้งกับโรงพยาบาลคู่สัญญาซึ่งกรณีนี้จริงๆ เขาก็ควรจะดำเนินการแบบนั้นนะฮะก็คือว่าเรียกว่าเป็นเหตุอันควรเหตุสมควรที่เขาจะเหตุฉุกเฉินที่เขาจะได้ใช้บริการซึ่งประกันสังคมเนี่ยมีเรื่องนี้มานานก่อนที่จะมี ยูเซ็ตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งไม่น่าจะเป็นอุปสรรคเลยนะคะโดยเหตุเนี่ยไม่ควรจะเป็นอุปสรรคเลยในการเข้าถึงบริการนะคะอันนั้นก็คงเป็นประเด็นแล้วก็ข้อเสนอของกลุ่มพวกเราที่จะแก้ช่องโหว่ส่วนนี้ก็คือว่าการตีความกรณีฉุกเฉินเนี่ย ควรจะต้องมีส่วนร่วมจากคนไข้และญาตินะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเราพาลูกไปโรงพยาบาลหรือกรณีเนี้ยเด็กพาแม่ไปโรงพยาบาลเนี่ยการตีความว่าฉุกเฉินที่ถูกผูกขาดอยู่ ด้วย เรียกว่าสัญญาณชีพความรู้สึกตัวยังเดินได้เนี่ยมันทำให้ เรียกว่าเกิดอันตรายขึ้นกับผู้ป่วยได้นะฮะเพราะฉะนั้นควรที่จะรับฟังนะฮะแม้กระทั่งคนขับแท็กซี่เนี่ยยังบอกเลยนะฮะว่าไม่ไหวแล้วล่ะต้องส่งโรงพยาบาลใกล้ๆนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องปรับปรุงเรื่อง หลักเกณฑ์หรือ ตัวชี้วัดกรณีการรับบริการในกรณีฉุกเฉินนะฮะ ประเด็นคำถามที่สองใครตอบนะฮะก็คือบอกว่ามีระเบียบหรือกฎอะไรที่เอาผิดโรงพยาบาลได้ไหมนะคะอันนี้
อาจารย์ยุพดีพูดให้ฟังแล้ว
อาจารย์ยุพดีพูดไปแล้วนะฮะว่าจริงๆก็ มีโทษถึงปรับ ถึงปิดโรงพยาบาลนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งแน่นอนในกรณีที่ปฏิเสธ การรักษาผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินเนี่ย มาตรา 66 บอกว่าจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อันนี้ตามพรบสถานพยาบาลนะคะก็กำหนดความผิดไว้ในมาตรา 36 นะคะแล้วก็กำหนดโทษไว้ในมาตรา 66 ใช่ไหมคะที่บอกว่าจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ปรับน้อยกว่า NGO ที่ไปช่วยผู้ป่วยแล้วถูกข้อหาเรื่องยุยงปลุกปั่นอีกนะฮะเราเนี่ยถูกปรับ 300,000 นะ ติดคุก เหมือนกัน
คือ อันนั้นจะเป็นโทษอาญาเนาะแล้วก็โทษปรับจำคุกแต่โทษทางปกครองที่เขากำหนดอยู่ในมาตรา 49 และมาตรา 50 นะคะซึ่งสามารถจะทำการปิด โดยสถานพยาบาลนั้นเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะได้มีการปรับปรุงแต่อันนี้ก็คือต้องไปดูว่าความบกพร่องอะไรจนทำให้คนไข้ไม่ได้รับการรักษานะคะถ้าเป็นของสถานพยาบาลเนี่ยก็สามารถปิดชั่วคราวได้
ค่ะซึ่งอันนี้ก็เราก็บอกไปแล้วว่าจริงๆเราสนับสนุนข้อเสนอคุณอัจฉริยะนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันนี้ก็คงเป็นอีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องมีมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายที่จริงจังและก็เป็นจริงนะคะการสั่งปิดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะมันน่าจะเป็นหนึ่งในมาตรการที่จะทำให้ช่วยให้เกิดความตระหนักแล้วก็ ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกเพราะเราถือว่าการเสียชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ยเป็นความรุนแรงนะคะที่ประมาณค่าไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเรียกร้องว่ากฎหมายเรามีระเบียบเรามีแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่เกิดผลเพราะว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลอาจจะยังไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากนักนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่าชีวิตหนึ่งชีวิตแบบนี้เนี่ยมันควรจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้แล้วซึ่งเราเรียกร้องให้ใช้เรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะทบทวนระบบทั้งหมดที่ทำให้เกิดปัญหาการเข้าถึงบริการฉุกเฉินทั้งๆที่มันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วแต่ทำไมคนยังต้องมาตายเพราะไปใช้สิทธิ์แบบนี้ด้วยนะคะก็ในนามของคณะอนุกรรมการนะคะองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนด้านบริการสุขภาพก็ขออนุญาตแถลงข่าวในประเด็นเรื่องนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ